เสียงกุญแจดังปงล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 ัง ปงลัง
ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมก็ไม่อยากจะโม้นะฮะ เอ้ย
<laughs> ไม่ใช่
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ในรายการ Cenzgod นะครับ กับคุณยูนัทบักซิกเซน
เดิม เซนเกมเมอร์
เอ้ย
อีเอ็กซ์อี
เซนเกมเมอร์ อี เอ็กซ์ อี นะครับ
ไม่ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ
นะฮะ
ก็คนเดิมทั้งหมด
แล้วก็วันนี้ก็จะมีเอ่อ
ก็ วันนี้
ไฮไลท์ท้ายคลิปนะครับ
วันนี้มีไฮไลท์นะครับ มันเป็นบั๊กอ่ะบายก่อนเลย โอเคนะครับ ซึ่งครั้งนี้จะเป็นการสองหนึ่งนะครับสองหนึ่งกับคุณยูนัทนะฮะ เพราะว่ามันท้าเองว่า
ขี้โกงนะครับเซนสกอตขี้โกงนะครับ
เพราะ เพราะว่ามันมันคิดว่ามันเก่งเกินไปอ่ะนะ เออ
มันบอกว่ามันมันอยากมันอยากโดนตบ
โอเคครับ เริ่มเลย
มี
มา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 
มีไฮไลท์ ไซส์
เฮ้ย
เฮ้ยยังไม่เกิดเลย
ไอแม่นินจา
เน็ตช้าอยู่
โอ้ไม่สาวน้อย
เฮ้ย
มาครับ เริ่มตานี้ก็มาเลย
ไอแม่นินจา
ไม่สาวน้อย
เฮ้ยลืมเปลี่ยนปืน ไม่เป็นไรเอาเปลี่ยนได้อยู่นี่หว่า
ลองดูกันนะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะสี่นิ้ว
เอามึงว่ามึงโหดเลย
ก็เพิ่งมาลองนี่แหละ
เมื่อกี้มึงว่ามึงโหด
โอ้ย เออ
เออ ใครมึงเล็งนานจังวะ
มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ
มึงจะซุ่มอย่างเดียวเซนมึงมึงมึงไปเอาใช้กระบองทุบมันเลย ไปมึงเล่นกระบองเก่งไม่ใช่เหรอ
เออแน่
ไม่มีกระบอง ลืมเซ็ต
โอ้ยเล่นยากว่ะ
เออแค่นี้ นี่
มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยปืนอะไรวะ ปืนอะไรอ่ะ
โอ้ยเอ้ย
นี่ไง
รีโหลดอยู่
ซุ่มอย่างเดียวสิน ขี้อ้วนเลย
ไม่ได้ซุ่มมันนี่มาเอ้ย งั้นดิ งูดิเกือบแตก
มันแน่
เกือบแตกอะครับเกือบแตกอะครับใครขับอะ
โอ้
กูนี่แหละ
มึงรักกู
เฮ้ย มึงกูอยากซุ่มบ้างเซนมึงออกไปบ้างดิ
กูซุ่มดิ
โอ้
มาสไนระยะไกลเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่นิ้วสี่นิ้วสี่นิ้ว ใจเย็นพี่น้อง
โอ้ยเชี่ย
ก่อนให้มันก่อนมันมันใช้สี่นิ้ว
ยิงไม่โดนเลยว่ะ วู้ใช่
มาปืนปืนกระสุนไม่แบบกระสุนประมาณเยอะมาก ปืนที่กระสุนเยอะที่สุดที่กูเคยเห็น
อะไร
<laughs> ยิงไม่โดนเลย
เฮดช็อต
ทำไมไม่ถนัดเลยวะ <laughs> ก็ซ้อมมาอยู่นี่
เดี๋ยวกูกูอยากลองใช้ลูกซองดูกูไม่มีลูกซองว่ะ
เฮ้ยไม่แตกไม่แตก
โอ้ยไอ้เพชร
ตุยหลัง
เล่นในระเบิดยี่
ไอซิสเตอร์มันตุยหลัง
เดี๋ยวให้เวลาไอตาปรับปุ่มคืนก่อน
เดี๋ยว
ให้เวลาไอ้ตาปรับปุ่มคืนก่อน
เอ้ย เดี๋ยวเอาปุ่มนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยว กูเออหัวร้อนอยู่ปุ่มอยู่ ผมไม่ถนัดเลย
ให้มาเคลียร์กับปุ่มก่อนมึงอย่าเพิ่งไปยิงมาในเซน
อะไรยิงยิงเออ
แม่งไม่โดน
มันไม่เคลียร์
ไม่เออโดนแล้ว
โอ้ยมันไม่เคลียร์ มันไม่ยอมเคลียร์ใช่ไหมแต่
อือหือ
ได้
เชนี่เลี้ยมจัดเซนมึงอย่าเอาสไนมาโอ้ยเนาะ
กูกูเจ็บสไน เอ้า
กูไม่คมเลยว่ะ
มึงอะไม่คม
ไม่คมอ่ะไม่คมไม่เซน
มึงอยู่ว่ากูไม่คม
โอ้
กูคมกว่ามึงอยู่
มึงอะเซนมึงไม่คมเลย
กูยิงโดนแต่มันยิงเบา
เดี๋ยวไอ ขอขอเวลานอกแป๊บนึงนะ
อืม
ขอ
อืมได้
ให้มันให้เวลามันให้เวลามัน
เวลานอก ขอบใจขอบใจ
อยู่ไหนวะ
ให้เวลามันก่อน
อืม
ให้เวลาไปปรับปรุงชีวิตมัน
โอเคกลับมาละมาละ
เสร็จแล้วเหรอมึงมึงแค่กด reset ใช่ไหม
ไม่ไม่ได้กด reset
default
ไอ้นิดหน่อย รู้สึกมันไอ้ปุ่มไอ้ตำแหน่งปุ่มมันจะไม่เข้ามือก็เลยปรับนิดนึง
อยู่ไหนวะ
เรียบร้อย
โอ้
คนสไนซุ่มยิงครับ โอ้ยมันมันอยู่มันไม่ได้อยู่ในวง
กระบองเออ
เอ้ย <laughs> กู
อืมอะไร
กูก็เล่นโหดขึ้นกันนะเนี่ย
มึงมึงได้อะ ทำไมมึงได้อะ
ก็มึงโง่อย่างนี้เซน
โอ้
แตกไปซะ ไอ้เต้ากูไม่เห็นเลยเลย ไอ้ไม่รู้ค่าเลย พวกมึงอะแต่ โอ้ย
คาตานะ กูวิ่งทั่วแมปละ
คาตาหนา
ไม่ได้
ทำไมมึงไม่ได้แบบลงแรงเลยวะ เอาแบบโหมด
ลงแรงมึงแรงไม่ถึงกูไงก็ต้อง
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่อย่างนั้นหมายถึงว่ามึงไม่เล่นโหมดแบบมึงเล่นโหมดลงแรงเลย
ไม่
ความโหดความโหดระดับลงแรง
ไม่ค่อยอยากไอ้รู้สึกว่าเบื่อเบื่อแรงอ่ะโอ้แต่
ไม่อยากโชว์
ไม่ใช่แบบนั้นหมายถึงว่ามึงแบบเล่นเอาจริงแบบเหมือนมึงลงแรงเลยอ่ะ เขาเรียกว่ามึงต้องเรียก
อยากให้เล่นเอาจริงเหรอ
เออมึงเอาจริงเลย
ได้
ว่าตอนนี้กูลุมมึงอยู่นะอย่าลืม
กรุณารอสักครู่ถ้าอยากให้เอาจริงขอเวลานอก
เทนให้มันก่อน
เดี๋ยวนะ
มันอยู่ไหนอะ
อยากให้กูเล่นแรงเลยเหรอได้ ระวังแรงของจริงมาแล้ว
กูรู้นะว่ามันจะเอาอะไรมา ว้าว
โอ้ยปืนโคตรรัว มาสเตอร์มึงมาอยู่ระยะไกลเดี๋ยวกูอยู่ระยะใกล้เอง
อืมไอ้เชี่ยตานี้ใช้ปืนนี้ไม่นานนรกแดกจริงๆเลย
มาสเตอร์ใช้ใช้อะไร
เดี๋ยวกูใช้ทนายเองใช้มึงหลบไป
โอ้โห
เปลี่ยนปืนเลยมึงมึงใช้ปืนอื่น
กูเปลี่ยนแล้วแต่แม่ง ไอตาแม่งเทียบไป
ไหนมันอยู่ไหนวะ
ปืนปืนมันแม่งไม่สายเลย ปืนกูแม่งโคตรสายแตกไปซะ นี่ไอตาเยี่ยม
ดีเว้ยดี
เอากลับทีนี้กลับมาเล่นสองนิ้วแม่งไม่ถนัดไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เลยอ่ะ
แต่แม่ง เป็นอะไรของนิ้วกูเนี่ย
ไอเซนมึงฆ่ามันอย่างเดียวเลยวะดีจังเลยนี่
บอกว่าอย่ามึงอย่าบอกว่ากูกากกูไม่ได้กาก
มึงก็ไปลุยเลยเดี๋ยวกูซุ่มเอง
ก็ซุ่มไปสิ
อ้าวติดติดติด
ติดไฟ ไม่ตาย
เราต้องชนะมันให้ได้เว้ยเราต้องจะอย่าแพ้มัน
นี่ถ่ายคลิปหนึ่งหนึ่งเอ้ยสองสองหนึ่ง
อุ้ยเจ็บ
มันโหดจริง อย่าลืมว่าเราถ่ายคลิปอยู่นะเถอะ
ดัก เออกูรู้อยู่
กูเกือบลืมตัว
อุ้ยเจ็บมันอยู่ไหน
เห็นแล้ว
เออ มันเผากู
ต้องการสไนยิงมัน โอ้ยกระสุนหมด
เดี๋ยวมึงโดนกระถา หนูย่อยขี้คอมขี้คอมขอบคุณที่ไปให้ปืนนะจ๊ะ อยากลองใช้ดูแบบเป็นยังไง
ใช้เอาระวังดีด
กูรู้เออ
น่าเสียดายที่มึงไม่ได้ใช้นะ
ยังไม่ทันได้กดเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้จ๋าเมื่อกี้มันเป็นอะไรวะ
เออนอนยิงอีกแล้วกูเกลียดสเต็ปนี้ กูเกลียดสเต็ปนอนยิงมึงมากเลย เทมไม่อยู่ไหนบอกกูมา
มันอยู่ใกล้ๆมึง
รู้แล้ว เอากูตกกูตกใครให้ตกวะ
โอ้
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
ไอ้
ยิงเข้ากลางอก
เน็ตสี่สิบสองปิงโอเค
มันอยู่ไหนอะ
ก็ว่าอยู่
กีดฟองมึงว่าปิงเหรอ
นี่ขโมยปืน <laughs> แล้วก็ยิงใส่เจ้าของ <laughs> เอ้ยเอ้ยเชี่ยนี่
เขาเรียกว่าปืนไม่รักดี
เชี่ยตาตุยหลัง เฮ้ยปืนเราจะมาแล้ว
ไม่โดน
มาสักที
เอ้า โดนโดนอาวุธของไอ้ตา
ปืนคู่กูมาแล้ว ต้องได้ใช้มัน
สวัสดีหนู
ไม่ได้ใช้เลย
กูยิงโดนอะไรวะ
เสียตีฟรี
เออเออเออร้อนร้อนร้อน ไปคอกตายกู
ไม่ใช่ใช่ใส่ใส่ในระเบิดใช่ไหมไม่ใช่
ไม่
มันติดไปแล้วอะ
ไม่เขายังไม่ได้เลือกแล้วเขาเขาเขาเลือกไม่ทัน
อะไร
แค่นั้นแหละ เราพิเตอร์ไม่ได้แสดงกากเลย โอ้โห
มึงอะเล่นกากไอ้เชี่ยอ้วน
มึงอะ ดูดิมึงจะยิงโดนไหม กูไม่ถนัดอันนี้กูถนัดอาร์ติก
โอ้โหอาร์ติก
แต่ก่อนมึงชอบไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้กูเกลียดมันมากแล้ว เออ อืม จะตามแค่ อาร์ พี ดี เหรอใช่ไหม
แก้แค้นแก้แค้น
อุ๊ย ไอตาใช้ อาร์ พี ดี ขโมยปืนกูไปใช้ชัวร์ เออ
อะไร
ไม่โดนเลยตาเลยวะ ไม่น่ายิง
มันยิงเข้าตัวแบบลาเมจแรงมาก
โอ้ยกระสุน ไม่รู้จะจะยิงกูเหรอ ยิงทะลุบันไดด้วยไอ้เหี้ย เออป้อมปืนไม่ยิงทะลุบันไดเหลือเชื่อ
เกลียดบัมปืน
ป้อมปืนยิงทะลุบันได กูเหลือเชื่อดูมียิงทะลุกำแพงด้วย
เออนั่นไงว่าแล้ว
โคตรเชื่อว่ามันโหด ปัง แตกไปซะโล่ยังไม่มี
ดีครับ
ไอ้เช่นนี่มันจะแพ้มึงอีกแล้ว
เตี้ยอย่าแจกดิ
มึงอะอย่าแตก
กูไม่ได้แจกมันมีตรงนี้ ดีซิตของอันตีเลยมันลงมาแล้ว เนื้อเนื้อ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เย็ดแม่ลืมปรับปรับปืนนี่หว่า
ปังแตกไปซะ
ยิงกูเหรอ
แตกไปซะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังวะ เออแตกเรียบร้อยเกมจบ
เวลามันเร็วไปว่ะ
เอาเลยครับ ก็
อีกสักตา
ตายเหี้ยเดี๋ยวเราจะมีไฮไลท์ให้คลิปครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ
เดี๋ยว
โอเคครับนี่คือไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับผมคือวันนี้นะครับเราจะมาทำ ไฮไลท์ในตอนสุดท้ายนะครับ เราขั้นแรกครับเราต้องเลือกปืนที่เราอยากให้มันมี skin นะครับเดี๋ยวผมจะเลือกปืนนี้แล้วกันนะฮะคลิกคอม
ผมจะเลือก
ไปเลยฮะ
ลุยลุย
นี่ครับวิธีการทำนะครับเดี๋ยวผมไปสอนนี่ตรงนี้ครับ
ใช่ทางนี้ไหมวะ
ให้เดินเข้ามาทางนี้ครับใน map Stand Off นะครับผม
เนี่ยจะเห็นตรงนี้นะฮะ
เนี่ยคุณจะเห็นตรงนี้ครับเฮ้ยมายังไงตา
มาแล้วมาแล้วใจเย็น
เนี่ย ให้ยืน
ได้แล้วฮะผมได้แล้วฮะ
ให้ยืนชิดๆนะครับแล้วก็แล้วก็กระโดด
เรียบร้อยได้แล้วได้แล้ว
กระโดดแล้วก็กดปัดลงมาครับ
เอ้าเฮ้ยหาย
กดปัดตรงสไลด์ลงมาครับอย่างเงี้ยฮะนี่จะติดเลยอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็จะยิงง่าย
แล้วเมื่อกี้กูทำได้แล้ว
ระเบิดก็ทำได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวดูนะฮะ
นี่ฮะได้แล้วฮะ
ไม่ ตัวตัวไอ้เน็ตมันมันมันติดบั๊กอะตัวเอเตอร์ก็ติดบั๊ก
นี่
ไหน เอ้ยไม่เห็นมีเลย
ติดบั๊ก
<laughs> เดี๋ยว
ใครบ้างอะ
ถ้าใครอยากได้นี่ก็ทำเอานะครับเพราะว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายมากเลยนะฮะ ไอ้เหี้ยมันเด้งเข้ามาเฉย
ระเบิดนี่ด้วย
อะ
เนี่ยมันต้องกระโดดเข้าไปชิดๆครับแล้วก็กดกระโดดแล้วก็กดตรงเอ่ออนาล็อกให้มัน
เฮ้ยกูทำห้องเลยวะ เกมยังไม่จบไปเพิ่งรับตกจ้ะ
เนี่ยเข้ามา
แม่ง ใจเย็นหัวใจก็ตายเลย
ระยะประชิดแบบนี้นะครับผม นะฮะแล้วก็กดกระโดดแล้วก็กดปัดอนาล็อกลงมานะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยดูเดี๋ยวผมจะสโลว์ให้ดูนะฮะ เอาใหม่เอาใหม่
ยังไงวะอ๋อนี่ได้แล้ว
นี่ฮะมันจะติดไม่ว่าจะเป็นกระบองก็ทำได้ครับทำได้ทุกอย่างที่มันเป็นปืนครับ
นี่เฮ้ยดูระเบิด
ยกเว้นอันอันติทำได้ไหมวะตา
เฮ้ยถ้ากูตัวกูเป็นด้วย ถ้าเราหันมาดูอีกเตอร์เตอร์เราหันมาดู
โอเคครับ ก็
เตอร์เราหันมาดูเปลี่ยนไหม
ไม่เป็นว่ะ
ทั้งตัว
ไม่เป็น โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์กด subscribe นะครับ
มาดิ
คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอ้ยเดี๋ยวเซียนเซียนสกอตจะเพิ่งตัดคลิปอยู่เพิ่งแป๊บนึง
<laughs>
เซียนสกอตจะเพิ่งตัดคลิป
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มีอะไรมีอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะเอาต่ออีกเหรอ เฮ้ย ปืนอะไร
ตัดได้ไหม